สวัสดีครับ ภัทรพงษ์ วรรณสุข กรรมการผู้จัดการบริษัทโรจนภัทรจำกัด บริษัทได้จัดทำ วี ซี ดี ชุดการเปิดมุมมองชีวิตสู่ความสำเร็จ ทุกท่านครับ ผมอยากให้ท่านสละเวลาอันมีค่าของท่านต่อจากนี้ไป ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงเพื่อรับชม วี ซี ดี ชุดนี้อย่างตั้งใจ ซึ่งทางบริษัทได้จัดทำ วี ซี ดี ชุดการเปิดมุมมองชีวิตสู่ความสำเร็จเพื่อคนสามกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งคือบุคคลทั่วไปที่ต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตหรือต้องการทำเป็นอาชีพเสริมเพิ่มเติมควบคู่กับงานที่ท่านทำอยู่ กลุ่มที่สองคือบุคคลที่ยังไม่เข้าใจในอาชีพเครือข่าย ยังมองว่าธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจที่ผิดกฎหมาย เป็นธุรกิจแชร์ลูกโซ่ ไม่มีอนาคต ไม่มีความแน่นอน กลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มนักธุรกิจเครือข่ายทั่วไป หรือนักธุรกิจเครือข่ายที่เคยผ่านธุรกิจมาแล้วหลายๆบริษัทแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จ วันนี้ท่านลองพิจารณาบริษัทโรจนภัทรทั้งเรื่องของผลิตภัณฑ์และก็แผนรายได้ว่าแตกต่างจากธุรกิจที่ท่านทำมาหรือไม่ สำหรับนักเครือข่ายที่เข้าใจงานเครือข่ายอยู่แล้ว รู้ว่ามีความสวยงามยังไง ท่านสามารถไปรับชมในช่วงผลิตภัณฑ์และก็แผนรายได้ของบริษัทได้เลย แต่สำหรับบุคคลทั่วไปที่ต้องการประสบความสำเร็จหรือที่ยังไม่เข้าใจในอาชีพ วันนี้ ท่านต้องเข้าใจในอาชีพที่ท่านทำอยู่ก่อน ไม่งั้นท่านพร้อมที่จะเลิกตอนไหนก็ได้ ท่านจะไม่มีทางเข้าใจในระบบเครือข่าย และก็ท่านจะไม่มีความมั่นใจในธุรกิจนี้เลย เพราะฉะนั้นเราจะมาพูดคุย ถึงสิ่งที่ท่านทำอยู่ แล้วก็งานในอาชีพต่างๆ ว่า ทำไมงานที่เราทำทำไมยังไม่ประสบความสำเร็จ สำหรับบุคคลทั่วไปที่ต้องการประสบความสำเร็จ หรือบุคคลที่ยังไม่เข้าใจในอาชีพเครือข่าย วันนี้เราต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับอาชีพกันก่อน เรามาหาเหตุผลว่าทำไมเรายังไม่ประสบความสำเร็จ ซึ่งผมมีโครงสร้างรายได้ห้าแบบ แล้วก็คำถามที่จะมาพูดคุยกับทุกท่านนะครับ ห้าคำถาม และให้ตอบไปพร้อมๆกัน วิเคราะห์ไปพร้อมกับผม ว่าสิ่งที่ผมพูด มันตรงกับชีวิตท่านหรือไม่ คำถามที่เราจะตอบกับตัวเองครับ คำถามข้อที่หนึ่งครับ คุณต้องการอะไร เราต้องตอบกับตัวเองนะครับว่าในชีวิตนี้เราต้องการอะไร แน่นอนครับ สิ่งที่ทุกคนต้องการคงไม่แตกต่างกันก็คือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง บ้านที่ดิน รถยนต์ หรือการปลดหนี้ปลดสิน รวมไปถึงการมีครอบครัวที่อบอุ่น การมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง นั่นคือสิ่งที่เราต้องการ ถามต่อครับ เราต้องการเมื่อไหร่ เราต้องการสิ่งที่พูดมาทั้งหมดเมื่อไหร่ ถ้าท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดลบันดาลให้เป็นจริงได้ก็คงจะให้เกิดขึ้นในตอนนี้เลย แต่ความจริงมันไม่เป็นอย่างนั้น ถามต่อครับ ข้อที่สามก็คือสิ่งที่คุณทำอยู่มีโอกาสเป็นไปได้ไหม สิ่งที่เราอยากจะได้กับงานที่ท่านทำอยู่ในปัจจุบันเนี่ย ลองวิเคราะห์ลองดูนะครับ ว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ไหม ตัวท่านเองจะรู้ว่ามีโอกาสเป็นไปได้หรือเปล่า คำถามข้อที่สี่ครับ คุณทำไปแล้วแค่ไหน บางคนเพิ่งเริ่มทำ บางคนทำไปแล้วสิบปี บางคนทำไปแล้วจนจะเกษียณแล้ว หรือจนจะไม่มีแรงจะทำแล้ว สิ่งที่ท่านปรารถนาในปัจจุบันครับ นึกง่ายๆครับ ท่านหลับตามองย้อนกลับไปสิบปีที่แล้ว จนถึงปัจจุบัน สิ่งที่ท่านปรารถนาไว้ในปัจจุบัน เป็นจริงหรือยัง ถ้ายังไม่เป็นจริงครับ ไม่ต้องรออีกสิบปีครับ เหมือนเดิมและก็จะแย่กว่าเดิม เพราะเราทำมาตั้งสิบปีแล้วมันยังไม่เปลี่ยนแปลง ถึง ถึงเราทำตรงนั้นไปต่อนะครับ มันก็จะไม่แตกต่างจากอดีตที่ผ่านมา และคำถามข้อสุดท้ายครับก็คือ คุณเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ คือคุณเหลือเวลาในการทำงานหรือในการทำอาชีพของคุณ ตอนนี้ตัวท่านเองจะรู้ว่าท่านเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ บางคนต้องยอมลดความฝันของตัวเองลง เนื่องจากว่าสิ่งที่ฝันค่อนข้างที่จะไกล วันนี้ทุกท่านผมมีสูตรคูณชีวิต ซึ่ง สามารถนำไปใช้ได้กับทุกๆอาชีพ สูตรคูณชีวิตก็คือให้ท่านนำรายได้ที่เหลือต่อเดือน ท่านทำอาชีพอะไรอยู่ก็แล้วแต่ หนึ่งเดือนท่านมีเงินเก็บเท่าไหร่ คูณด้วยสิบสองก็คือหนึ่งปี คูณกำลังความสามารถที่เหลือของท่าน ก็คือแรงที่ท่านจะทำงานนั้นน่ะได้อีกกี่ปี มันจะเท่ากับคำตอบของชีวิต ลองไปใช้ดูนะฮะ และใช้ได้กับทุกๆอาชีพด้วย มีสุภาษิตไทยกล่าวไว้ว่าไม่มีความจนในหมู่คนที่ขยัน ขยันและต้องรวย ทุกท่านเห็นด้วยกับสุภาษิตนี้ไหม ผมเองก็เห็นด้วยในตอนแรก แต่วันนี้พอมาวิเคราะห์ดูจริงๆแล้ว ไม่ใช่ว่าวันนี้เราจะขยันและจะรวย มีอาชีพหลายอาชีพครับ ผมยกตัวอย่างอย่างชาวไร่ชาวนา เขาก็เป็นคนขยัน คนทำเกษตรกร ทำไร่ทำสวนก็เป็นคนขยัน คนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็เป็นคนขยันนะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความขยันมากๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นกรรมกรก่อสร้างนะ ฝนตกแดดออกยังไงเขาก็ยังทำงานตรงนี้อยู่ ก็เป็นคนขยัน คนถีบสามล้อ คนขับวินมอเตอร์ไซค์หรืออีกหลายๆอาชีพ รวมไปถึงพนักงานบริษัท แม่ค้าแม่ขาย คนที่เป็นแม่ค้าต้องตื่นตีหนึ่งตีสองนะครับคนที่เป็นข้าราชการไม่ว่าจะเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจพนักงานราชการต่างๆ เหล่านี้ก็เป็นคนขยันเหมือนกัน ทุกท่านก็คงพอทราบนะครับว่าเราขยันมากี่ปีแล้ว และสิ่งที่เราปรารถนามันก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราขยันผิดที่ สิบ ปีก็ไม่รวย วันนี้ถ้าคุณขยันถูกที่ รับรองครับท่านมีโอกาส ประสบความสำเร็จแล้วก็ร่ำรวยได้อย่างแน่นอน ถ้าบอกว่างานเป็นเครื่องมือในการสร้างชีวิต แต่คุณภาพชีวิตจะดีหรือไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับงานที่ทำด้วย ทุกท่านว่าจริงอย่างที่ผมพูดไหม งานก็คือเงิน ถ้าวันนี้เงินเข้ามาในครอบครัวของท่านเดือนหนึ่งเดือนละ ห้าพัน บาท คุณภาพชีวิตก็จะดีเท่ากับ ห้าพัน บาท ถ้าวันนี้งานหรือเงินเข้ามาใน ครอบครัวของท่านเดือนหนึ่งเดือนละแสนสองแสนบาท แน่นอนครับคุณภาพชีวิตก็จะดีตามจำนวนเงินที่เข้ามาในครอบครัวของท่าน วันนี้ผมมีโครงสร้างรายได้ห้าแบบ ซึ่งเรามาวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะครับว่า ท่านจะอยู่ในโครงสร้างไหน โอกาสที่จะร่ำรวย โอกาสที่จะประสบความสำเร็จจะมีไหม ลองมาดูกันนะครับ รายได้แบบที่หนึ่งครับ รายได้แบบรับครั้งเดียว โครงสร้างรายได้นี้เป็นรายได้ที่ไม่แน่นอน รับเป็นครั้งครั้ง กราฟก็จะเป็นอย่างนี้ครับ รับเป็นครั้งครั้ง ใครบ้างครับที่อยู่ในโครงสร้างนี้ก็จะมีเกษตรกรงานรับเหมา งานรับจ้างทั่วไป ผมยกตัวอย่างชาวนาเนี่ยทำนาปีละหนึ่งครั้ง ถ้าปีไหนฝนดี ถ้าปีไหนสภาพอากาศดีนะครับ ก็ได้ผลผลิตเยอะ แต่ถ้าปีไหนน้ำท่วมฝนแล้ง ผลผลิตก็น้อยลง หรืออาจจะไม่ได้เลย รวมไปถึงคนที่เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงหมู เลี้ยงวัวอะไรก็แล้วแต่ครับ เราจะรับเป็นเดือนๆไม่ได้ เพราะสิ่งที่เราทำอยู่มันไม่สามารถที่จะตอบสนองในในช่วงระยะเวลาสั้นๆ มันมีระยะเวลาของมัน ไก่ก็มีระยะเวลาของไก่ หมูก็มีระยะเวลาของหมู ซึ่ง ทุกๆอย่างครับมีการลงทุน และก็ต้องลงแรงกับมันพอสมควร แต่ท้ายที่สุดครับรายได้แบบนี้จะสิ้นสุดลงนะครับ ก็ต่อเมื่อ เราแก่ตัวครับ เราไม่สามารถที่จะทำนาได้ เราไม่สามารถที่จะทำอาชีพนั้นได้เนื่องจากสภาพร่างกายที่ไม่เอื้ออำนวย หยุดทำรายได้ก็หยุดครับ เจ็บป่วยทำไม่ได้รายได้ก็หยุดครับ และสุดท้ายครับเสียชีวิตก็หยุดเหมือนกันครับ รายได้ถ้าเราไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับพวกนี้ครับรายได้เราก็จะหยุดทันที มาดูรายได้แบบที่สองครับ รายได้แบบขั้นบันไดเชิงเส้นครับ โครงสร้างรายได้จะเพิ่มขึ้น สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ เป็นขั้นบันไดครับ ค่อยๆเพิ่มขึ้น นะครับ และก็ รายได้ แบบนี้ครับ ใครบ้างที่อยู่ในโครงสร้างตรงนี้ก็จะเป็นลูกจ้างข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ ใครก็ตามที่รับเงินเดือนจากคนอื่นก็ถือว่าเป็นลูกจ้าง ลูกจ้าง ผมต้องยอมรับกับทุกท่านตรงนี้ว่าการที่จะร่ำรวยจากเงินเดือนเนี่ย คงจะเป็นสิ่งที่ลำบาก ส่วนใหญ่คนที่รวย จากการเป็นข้าราชการหรือจากการรับอาชีพนี้นะครับก็คงจะมีกิจการอย่างอื่น นะหรืออาจจะมีวิธีการอย่างอื่นที่ทำให้ตัวเขาร่ำรวยแต่ถ้าเกิดว่าจะร่ำรวยจากเงินเดือนค่อนข้างที่จะลำบาก โครงสร้างรายได้แบบนี้ต้องใช้ระยะเวลานะครับบางคนบอกว่าไม่ต้องใช้ระยะเวลาจริงๆใช้ระยะเวลาเยอะ กว่าหลายๆอาชีพด้วยเพราะคุณจะต้องร่ำเรียนตั้งแต่ป หนึ่งถึงป หก ม หนึ่งถึงม หก ม หกถึงปริญญาตรีกว่าจะจบแล้วก็มารับเงินเดือน เจ็ดแปดพัน บาท ถ้าท่านลองคำนวณครับ ท่านมีเงินเดือนสักเดือนละ สองหมื่น เก็บสักเดือนละ ห้าพัน ท่านลองกลับไปใช้สูตรคูณชีวิตลองดูครับแล้วท่านจะเห็นว่าคำตอบชีวิตของท่านจะ เป็นอย่างไรนะฮะอันนี้คือรายได้แบบขั้นบันไดหรือว่าเชิงเส้นแน่นอนครับรายได้แบบนี้ก็จะสิ้นสุดลงเหมือนกันเมื่อลาออกนะครับเกษียณเลิกจ้างเสียชีวิต นะนั่นคือรายได้ที่ ต้องหยุดลง ในโครงสร้างรายได้แบบที่สองรายได้แบบที่สามครับเขาเรียกว่ารายได้แบบถดถอยรายได้แบบนี้ครับจะขึ้นค่อนข้างที่จะสูงในเบื้องต้นแล้วก็จะลดลงนะครับเรื่อยๆตามกาลเวลาและก็ค่านิยมครับรายได้เป็นส่วนแบ่งที่ค่อยๆน้อยลงตามกาลเวลาและค่านิยมใครบ้างที่อยู่ในโครงสร้างนี้ครับก็คือนักร้องนักแสดงเราจะเห็นตัวอย่างจาก ดาราในประเทศไทยนะครับที่แต่ก่อนเคยเป็นพระเอกต่อมาก็ลดตัวเองมาเป็นนางร้ายก็ลดตัวเองมาเป็นตัวตลกหรือบางทีอาจจะไม่มีงานทำเลยก็ได้รวมไปถึงคนที่ขายบริการด้วยนะครับซึ่งตรงนี้มันก็จะได้ในช่วงแรก เมื่ออยู่นานๆไปค่านิยมก็ลดลงนะครับแล้วก็รายได้ก็จะหยุดนะครับเพราะฉะนั้นรายได้ของกลุ่มนี้ก็จะเป็นเหมือนกันครับจะสิ้นสุดลงเมื่อหยุดทำเจ็บป่วยเลิกจ้างแก่ตัวลงแล้วก็เสียชีวิตซึ่งเราค่อนข้างที่จะเห็นชัดเจนอย่างนักมวยที่เคย สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาตินะครับทุกวันนี้ก็อาจจะมาขายเปิดร้านทำกับข้าวหรือคือสูงสุดคืนสู่สามัญซึ่งเราก็เห็นกันค่อนข้างเยอะนะครับในรายได้แบบที่สามมาดูรายได้แบบที่สี่ครับรายได้แบบขึ้นลงตามสถานการณ์รายได้แบบนี้โครงสร้างก็ไม่แน่นอนครับไม่ดีก็เริ่มใหม่ตลอดนะครับโครงสร้างรายได้ก็จะขึ้นอยู่กับสภาพเศรษฐกิจต่างๆนะใครบ้างที่อยู่ในโครงสร้างของรายได้ตรงนี้ก็จะเป็นการทำธุรกิจการค้าหุ้นการขายของทั่วไป แต่ก่อนร้านของชำ ใครที่มีร้านของชำเนี่ยก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่ มีฐานะพอสมควรแล้วก็จะดูดีพอสมควรแต่ทุกวันนี้ห้างสรรพสินค้านะครับเข้ามาเยอะขึ้นเยอะขึ้นตอนนี้ร้านของชำก็ แทบจะไม่มีกำไรหรือเห็นคนเปิดค่อนข้างที่จะน้อยกำไรก็น้อยตามไปด้วยหรือวันนี้ ยกตัวอย่างเราไป เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเอาง่ายๆลงทุนก็ต้องมีการลงทุนอยู่แล้วนะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็ต้องมีทำเลก็ต้องมีประสบการณ์ ในการที่จะไปเปิดร้านนะครับแล้วก็ต้องมีการซื้ออุปกรณ์อะไรต่างๆวันนี้เราเข็นรถออกไปขายก๋วยเตี๋ยวนะวันนั้น ฝนตกนะวันนั้นก็ขายไม่ได้ แต่เงินที่ลงทุนเราลงทุนไปแล้วซื้อผักซื้ออะไรไปเรียบร้อยซื้อเส้นไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นก็จะเริ่มใหม่ครับพรุ่งนี้มานะฮะจะเก็บไว้วันพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ก็ต้องเริ่มใหม่อย่างนี้นะครับอันนี้คือยกตัวอย่างง่ายๆเห็นหรือทุกท่านไปเปิดร้านอาหารอาจจะขายดีก็อาจจะมีคนก๊อปปี้อาจจะมีคนไปเลียนแบบอาจจะมีคนไป คือการแข่งขันมันค่อนข้างสูงยกตัวอย่างที่เราเห็นหมูย่างเกาหลีหมูจุ่มอะไรต่างๆทุกวันนี้ก็เข้าอยู่ในห้างห้องแอร์เย็นๆนะครับแล้วก็ราคาก็ไม่แตกต่างกันมากก็ขึ้นอยู่กับสภาพเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ ยังรวมไปถึงภาวะสงครามภัยธรรมชาติอะไรต่างๆตรงนี้เป็นปัจจัยให้ผกผันอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งค่อนข้างที่จะไม่มีความแน่นอนสมมติว่าวันนี้ท่านขายดีท่านเปิดร้านที่หนึ่งท่านจะไปลงทุนในร้านที่สองท่านก็ต้องลงทุนใหม่หาลูกจ้างใหม่ นะฮะจะเปิดร้านที่สามก็ลงทุนใหม่หาลูกจ้างใหม่ซึ่งนี่คือ ข้อกำหนดนะครับของรายได้แบบที่สี่คือขึ้นลงตามสถานการณ์และแน่นอนครับรายได้จะสิ้นสุดลงก็เมื่อเราหยุดทำ เจ็บป่วยทำไม่ได้หมดทุน นะฮะแล้วก็แก่ตัวลงทำไม่ได้แล้วก็เสียชีวิตรายได้จะหยุดทันที นั่นคือโครงสร้างรายได้ทั้งสี่แบบและมีโครงสร้างรายได้แบบสุดท้ายครับรายได้แบบหลายชั้นครับเป็นพหุคูณซึ่งโครงสร้างรายได้แบบนี้จะเริ่มต้นนะ เริ่มต้นน้อยๆก่อนนะครับแล้วจะค่อยๆทวีคูณขึ้นนะครับจนเป็นรายได้ที่ไร้ขีดจำกัดคือใช้ระบบในการทำงาน เราจะยกตัวอย่างให้เห็นก็คือระบบของ Big C Makro Lotus นะครับอันนี้คือเขามีระบบการบริหารการจัดการของเขา ซึ่งการที่เราจะไปเปิดร้านค้าหรือว่าห้างร้านใหญ่ๆแบบนั้นก็ค่อนข้างที่จะมีความยากลำบากมีธุรกิจธุรกิจหนึ่งครับก็เรียกว่าเป็นธุรกิจเครือข่ายที่สามารถทำให้คนมีทุนน้อยๆแล้วสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้ วันนี้เรามาดูนะครับว่ามันจะจริงอย่างที่ผมคุยไหม แต่คนส่วนใหญ่ครับไม่เข้าใจในอาชีพเครือข่ายมองอาชีพเครือข่ายว่าเป็นงานไม่มีเกียรติ ไม่มีหลักไม่มีความมั่นคง ต้องไปหาสมาชิกต้องไปขายสินค้าต้องอบรมเป็นแชร์ลูกโซ่ไม่ยุติธรรม ไม่คิดว่าจะทำงานนี้ได้ไม่เหมาะกับตัวเอง วันนี้ผมจะเคลียร์ปัญหาตรงนี้ทั้งหมดนะ ให้ฟังว่าจริงๆคำว่าเกียรติคำว่าความมั่นคงนะ ถ้าวันนี้ตัวเรามีตังค์ให้กับคุณพ่อคุณแม่มีตังค์ให้กับครอบครัวมีตังค์ไปซื้อสิ่งอำนวยความสะดวกหรือว่ามีตังค์ไปช่วยเหลือสังคมเกียรติมันก็จะตามมา ต้องไปหาสมาชิกงานทุกวันนี้ต้องไปหาสมาชิกอยู่แล้วต้องขายสินค้าอยู่แล้วต้องอบรมอยู่แล้วครับทุกวันที่เราไปทำงานกว่าจะเข้าทำงานได้ต้องไปอบรมเป็นหลายๆปีหรืออบรมเป็นหลายๆวันนะครับกว่าจะเข้าในแต่ละหน่วยงานได้เป็นแชร์ลูกโซ่ไม่ยุติธรรมจริงๆโดยทั่วๆไปเนี่ย ที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันก็คือมันมันเป็นแชร์ลูกโซ่อยู่แล้วยิ่งในงาน ในองค์กรต่างๆครับมันก็จะมีระดับชั้นของมันก็จะมีภารโรงมีพนักงานทั่วไปมีผู้จัดการมีฝ่ายอะไรต่างๆขึ้นไปจนถึงระดับสูงสุดหัวหน้างานผู้จัดการ อาชีพเหล่านั้นครับทำงานเท่ากันเสียเวลาเท่ากันแต่เงินเดือนได้แตกต่างกันและโอกาสที่จะ ให้ภารโรงหรือให้คนที่เป็นพนักงานตัวน้อยๆขึ้นมาเป็นผู้จัดการได้เนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องที่ลำบากพอสมควร เพราะฉะนั้น หรือการที่เราไปซื้อของต่างๆไม่ว่าจะเป็นไปซื้อของตามห้างร้านต่างๆครับการใช้ชีวิตประจำวันเราไปซื้อตามบิ๊กซีแมคโครโลตัสหรือร้านของชำอะไรต่างๆเราใช้เงินของเราไปซื้อเต็มๆแต่ค่าการตลาดนะครับ เขาไม่เคยให้ให้คืนกลับมาเลย ค่าการตลาดก็คือเราไปซื้อโอเคเราได้ใช้ของแต่ว่า เงินส่วนใหญ่ไปอยู่กับพ่อค้าปลีกพ่อค้าส่งนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะยกตัวอย่างให้ดูว่าจริงๆเนี่ยโครงสร้างอของเครือข่ายกับโครงสร้างของการตลาดทั่วไปเป็นยังไงเรามาดูครับโครงสร้างของการตลาดทั่วไปผมยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติว่าวันนี้ตัวคุณไปซื้อปากกาปากกาด้ามนี้นะครับราคาหนึ่งร้อยบาท ใช้เงินหนึ่งร้อยบาทซื้อแน่นอนครับเราไปซื้อกับพ่อค้าปลีกพ่อค้าปลีกเขาไม่ผลิตเองครับไปซื้อกับพ่อค้าส่ง พ่อค้าส่งไม่ผลิตเองครับไปซื้อกับโรงงานผลิต เพราะฉะนั้นท่านไปซื้อหนึ่งร้อยบาทพ่อค้าปลีกเขาจะเอากำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสามสิบบาทพ่อค้าส่งเขาจะเอากำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสามสิบบาทผู้ผลิตเขาก็จะมีต้นทุนแล้วก็กำไรของเขาเขาจะเอาสี่สิบบาทเพราะฉะนั้นคุณซื้อปากกาคุณได้ใช้ปากกา แต่ค่าการตลาดครับจะตกไปอยู่กับพ่อค้าส่งนะครับพ่อค้าปลีกและก็ผู้ผลิต เพราะฉะนั้นโครงสร้างแบบนี้นะครับคุณซื้อสินค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ค่าการตลาดเราไม่เคยได้ซึ่งค่าการตลาด พ่อค้าปลีกกับพ่อค้าส่งเนี่ยรวมกันเท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในมูลค่าการตลาดในประเทศไทยนี่ เป็นอะไรที่เยอะมากมูลค่าเป็นแสนแสนล้านทีนี้เครือข่ายเป็นอย่างไรหลายคนบอกว่าเครือข่ายเอาเงินจากข้างล่างไปจ่ายข้างบนอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ ค่าการตลาด ของงานเครือข่ายเป็นอย่างนี้ครับตัวคุณครับลองดูนะครับนี่คือธุรกิจเครือข่ายคุณซื้อเหมือนเหมือนเดิมครับปากกาด้ามเดิมครับหนึ่งร้อยบาทแต่ไม่มีพ่อค้าปลีกไม่มีพ่อค้าส่งครับ วันนี้ท่านไปซื้อกับผู้ผลิตหรือบริษัทที่เขา มีการบริหารการจัดการเรื่องนี้ให้กับท่าน ถ้ายกตัวอย่างก็คือตอนนี้บริษัทนี้เป็นบริษัทโรจนภัทร เมื่อตัดพ่อค้าปลีกกับพ่อค้าส่งออกไปครับ แน่นอนครับค่าการตลาดตรงนี้ก็จะมารวมกันเท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือหกสิบบาทตรงนี้ครับมันจะย้อนกลับไปเขาเรียกว่าส่วนแบ่งทางการตลาดกลับมาหาตัวเรา วันนี้เกษตรกรไปซื้อปุ๋ยไม่รู้ว่ากี่ปีแล้วแต่ยังไม่เคยได้เงินคืนเลยมีแต่ซื้อซื้ออย่างเดียวคนไทยติดกับการซื้อขอให้ได้ซื้อถ้าไปขายนี่ไม่ชอบขายซื้อซื้อซื้อค่าการตลาดนะครับก็ตกไปอยู่กับพ่อค้าปลีกพ่อค้าส่งวันนี้เปลี่ยนใหม่ครับวันนี้ท่านซื้อปากกาด้ามเดิมหรือท่านซื้อ เครื่องใช้ในในชีวิตประจำวันของท่านนะครับแล้วค่าการตลาดตรงนี้จะกลับคืนเข้ามาหาท่าน งานเครือข่ายคือการสร้างกลุ่มผู้บริโภคตามธรรมชาติ เริ่มต้นจากตัวเรานะครับ ตัวเราซื้อผลิตภัณฑ์มาใช้นะครับ แล้วก็บอกต่อ ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น วันนี้ยกตัวอย่างท่านไปทานอาหารร้านหนึ่ง ร้านอาหารร้านนี้อร่อยมาก เราก็ไปชวนเพื่อนชวนแฟนชวนญาติพี่น้องเรามากิน เพื่อนเราก็เออกินแล้วก็อร่อยก็ไปบอกต่อบอกต่อ ก็กลายเป็นกลุ่มคนที่รู้จักร้านอาหารร้านนี้ครับ คนก็มากินมากินมากิน แต่ร้านอาหารเขาไม่ได้ให้ตังค์เรานะฮะ เราไปกินเพราะอาหารมันอร่อย เพื่อนเราไปกินเพราะอาหารมันอร่อย ก็มีการบอกต่อขยายเครือข่ายจนเป็นที่โด่งดังนะฮะ แต่ค่าการตลาดเราไม่เคยได้ งานเครือข่ายก็เป็นเหมือนกัน เริ่มต้นจากตัวคุณ คุณใช้สินค้าดีนะครับ คุณก็ไปบอกต่อนะฮะ คุณบอกต่อเครือข่ายลงไปลักษณะนี้ครับ นี่แหละครับค่าการตลาดที่เขามีรายได้กันเดือนละหมื่นเดือนละแสนเดือนละล้านเนี่ยก็มาจากตรงนี้ฮะ เพราะเราไปบอกสมมติเราไปบอก เอ บี อย่างเงี้ยนะครับ เอ บี ก็ไปบอกต่อบอกต่อบอกต่อลงไป มันก็ทำให้เรานะครับมีส่วนแบ่งทางการตลาดที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น และส่วนแบ่งตรงนี้ครับถึงเราจะไม่ทำครับ แต่คนที่เขาอยู่ข้างล่างนะครับเขาก็อยากทำครับก็คือสมมติผมผมยกตัวอย่างใน A ใน A ไปบอกต่อสี่คน แต่ใน D ครับก็ไปบอกต่อแค่สองคน แต่สองคนนั้นไปบอกต่อลงไปเยอะๆนะครับ ก็เกิดเป็นเครือข่าย ส่วนแบ่งทางการตลาดตรงนี้ก็จะกลับไปหาคุณตามแผงตลาดที่ทางบริษัทได้ตั้งไว้ นี่คืองานเครือข่าย โรเบิร์ตคิโยซากินะครับ คนที่ประพันธ์หนังสือหรือเขียนหนังสือที่เป็นคนรวยอันดับต้นๆของโลก เขาบอกว่าคนที่รวยที่สุดมองหาวิธีการสร้างเครือข่าย ในขณะที่คนอื่นมองหางานประจำทำการตลาดเนี่ยในเมืองไทยปี สองพันสิบ นะครับ ก็คือ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เขาบอกว่าคนจะหลั่งไหลกันมารู้จักเครือข่ายแล้วเข้ามาทำอาชีพนี้กันเยอะ จริงๆ อย่างที่โรเบิร์ตคุยนะฮะ คนรู้จักเครือข่ายเยอะ แต่กลับกลายเป็นว่ารู้จักเครือข่ายในทางที่ลบครับ ทุกวันนี้ท่านต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเวลาไปชวนคนทำเครือข่ายเนี่ย คนจะร้องหยีเลย ก็คือจะไม่ไม่เอาแล้ว ถ้ามีการวาดวงกลมขึ้นมานี่จะไม่เอาแล้ว เพราะคนส่วนใหญ่ล้มเหลวมากกว่าประสบความสำเร็จ นั่นจึงเป็นที่มาที่ไปของบริษัทโรจนภัทร ตัวผมเองและก็ทีมงานเนี่ยเคยผ่านธุรกิจมาหลายๆบริษัท แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จ เราทำทุกอย่างทำทุกวิธีทางที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ มีหลักสูตรมีคอร์สอะไรเราก็เข้าไปตามที่บริษัทนั้นๆบอก แต่ท้ายที่สุดครับ มันก็ไม่ทำให้เราประสบความสำเร็จ มันก็เลยมีประสบการณ์จนมาเปิดบริษัทเป็นบริษัทโรจนภัทร ซึ่งวันนี้ผมจะบอกว่าบริษัทโรจนภัทรมีข้อต่างอย่างไรกับธุรกิจที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นคนจะมองเครือข่ายยังไงก็แล้วแต่เครือข่ายเนี่ยไม่มีใครได้รับผลเสียในธุรกิจเครือข่าย ถ้าทำอย่างถูกวิธี เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยบริษัทโรจนภัทร ก่อตั้งปีนี้จะเข้าปีที่สามได้รับการตอบรับจากสมาชิกทั่วประเทศ จุดเด่นของโรจนภัทรคือมีสินค้าราคายุติธรรม สินค้าหลักร้อย การให้คะแนนของบริษัทคะแนนครึ่งต่อครึ่งสินค้าหนึ่งร้อยบาทคะแนนห้าสิบคะแนน นั่นคือจุดจุดหนึ่งที่ทำให้บริษัทเจริญเติบโตมาจนถึงทุกวันนี้ แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับที่บริษัทเติบโตได้ก็คือบริษัทตั้งอยู่บนพื้นฐานความจริง สินค้าของโรจนภัทรจำเป็นต้องใช้ เป็นสินค้าที่ใช้แล้วได้รับการตอบรับจากสมาชิกทั่วประเทศ